มาดูวิธีการ swap เหรียญที่ เราเก็บกันมาได้หรือเหรียญที่เคลมมากันมาได้จาก mini app ต่างๆนะครับว่า ทำไมบางครั้งมันถึง swap ไม่ได้นะครับมาดูวิธีการทำกันว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมีออโลอยู่นะ เวลาเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเคลมเรียบร้อยแล้วนะมันมีอยู่ สิบเก้าออโลเนาะ อย่างเงี้ยเราจะ swap กลับมาปกติแล้วเราก็จะ swap ด้วย Uno อย่างเงี้ยครับ swap ด้วย Uno มาลองดูกันนะครับว่าเราเข้าอันนี้เสร็จแล้วเราเข้าที่ wallet แล้วเราจะมา swap ตัวนี้กัน swap Oro Oro นะครับ กดเสร็จแล้วกด swap นี่นะครับเรากด max แล้วเราจะเลือกตรงนี้นะครับเป็น ดับเบิลยู แอล ดี แล้วเรากด swap กันสังเกตดูไหมครับว่ามันไม่ขึ้น ถ้าใช้วิธีอย่างนี้แล้วไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนเหรียญโดยการ swap ก็คือมันจะรวดเร็วนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครมีความรู้ด้านอื่นก็สามารถเปลี่ยนจากเหรียญออโลมาเป็นเหรียญ ดับเบิลยู แอล ดี ได้เป็น WorldCoin ได้ WorldCoin ได้มาดูกันนะครับ อย่างตอนนี้ผมมีอยู่ สิบ บาทเนาะแล้วก็เป็นเหรียญอื่นเป็นออโลอยู่เนี่ย ผมก็เข้าที่ holdstation ตัวนี้ครับ เข้าที่ holdstation เสร็จแล้วเข้า holdstation เสร็จใช่ไหมครับ เข้ามาเข้ามาในนี้หน้าตา holdstation มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีเหรียญธงเหรียญไทยอะไรอยู่นะครับ ก็กดปิดไป ไม่เอานะครับ เข้ามาในนี้เสร็จปุ๊บก็ back กลับไปหน่อย holdstation หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น mini app ที่ผูกติดกับ World App เหมือนกัน ก็เข้ามาดูเราก็จะเห็นเหรียญต่างๆ ที่เรามีนะครับ ในที่นี้ผมก็จะมีซูชิอยู่ด้วยมีออโลอยู่ด้วยอยู่ที่ สิบเก้า เหรียญทีนี้เรา swap ไม่ได้ใช่ไหมครับ เรา swap ไม่ได้เราก็กดเข้าไปที่ออโลเลย เราจะมา buy sell กันเลยนะครับ เรากด sell ตรงนี้นะครับ กด sell แทนที่จะ swap ตรงนั้นเนาะ swap ตรงนั้นไม่ได้ก็มากด sell ตรงนี้เลยนะครับ กด sell เสร็จ คือทอง Uno ไม่ได้ก็มาทำที่ holdstation แทนนะครับ กด Max สำหรับใครที่เคลมเหรียญมาได้แล้วหาที่ swap ไม่ได้ แล้วไป swap แต่ Uno ก็มาลอง holdstation ดูนะครับว่ามันสามารถทำได้ไหม ผมกด Max ไปนะครับ แล้วกด Sell นี่ครับเขาก็จะบอกว่าเราจะได้ receive เหรียญเป็น ดับเบิลยู แอล ดี ขึ้นมาแล้ว แล้วผมก็กด confirm sell ดูซิครับว่าจะได้ไหม ศูนย์จุดสองหก เหรียญ นะครับ กด allow อ่า transaction เรียบร้อยแล้ว อ่า ตอนนี้ sell เห็นไหมครับ sell success เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ ดับเบิลยู แอล ดี มาอีก สองจุดหก เราก็กลับไปดูที่ World App กัน แล้วเข้าที่ Wallet ข้างล่าง มาดูกันนะครับ คือยอดเงินนะมันยังคงเหลือเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า เหรียญตัวนี้ครับ เหรียญตัว WorldCoin เนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นมานะครับ มาดูตรงนี้นะ อ้าว กดไปที่ WorldCoin เข้าที่ Wallet เข้าที่ Wallet เห็นไหมครับ WorldCoin เราก็เพิ่มขึ้นมาละมันช้าหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้ปุ๊บปั๊บทันทีก็กดไปที่ WorldCoin มันก็จะมีเหรียญตรง spending โผล่ขึ้นมาอีก สองจุดหก ดับเบิลยู แอล ดี เรียบร้อยแล้ว เท่านี้ครับในกรณีที่เรา swap เหรียญจาก Uno ไม่ได้ เราก็มา swap หรือมาขายที่ holdstation แทนนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ Uno อย่างเดียวนะ เราก็สามารถมาแลกที่นี่ได้ ในกรณีที่เราเก็บเหรียญอื่นมาที่มันไม่สามารถจะ swap ได้นะครับ ก็มาลองดูที่ holdstation กันนะครับ ก็ขอจบการรีวิว การเปลี่ยนเหรียญหรือแลกเหรียญหรือขายเหรียญที่เราเคลมมาได้นะครับ กลับมาเป็น ดับเบิลยู แอล ดี บนมินิแอป holdstation แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ